มีดีที่ไหน เราไปพิสูจน์ทราบมีดีที่ไหน เราไปพิสูจน์ทราบมีดีที่ไหน เราไปพิสูจน์ทราบ
สวัสดีครับพี่
อ่าสวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
มาไง กำลังเอาหญ้าให้วัวอยู่
ครับผมชื่อโตโต้นะครับมาจากรายการพิสูจน์ทราบ
อ่า
ครับแล้วพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อดาบวิชัยไตงอน
ดาบวิชัยแตงอ่อน
ครับ
หรือเรียกมีชื่อเล่นไหมฮะ
นี่เรียกชื่อชัยแหละพวกอ่าชื่อชัยเลย
อ่าพี่ชัยนะเรียกง่ายๆโอ้โหครับพอดีเมื่อวานผม มาถ่ายทำเกี่ยวกับการขึ้นต้นตาลนะครับก็ได้ลูกตาลไปแล้วนะครับได้ลูกตาลก็ได้ชิมรสชาติไปแล้วก็อร่อยดีติดใจแต่มันยังขาดอยู่สองสามอย่างที่ผม
อ๋อ อ๋อมี
ที่ผมอยาก
มีเยอะนะเกี่ยวกับต้นตาลอ่ะ
อยากดูอยากเรียนรู้ครับพี่ครับ
มีเยอะในในหมู่บ้านนี่เรื่องเกี่ยวกับต้นตาลแต่อยากอยากอยากได้อะไรก็
ครับผม ผมอยากมา เรียนรู้เกี่ยวกับการ ขึ้นแปลวน้ำตาลนะครับบนต้นตาลนะครับแล้วก็
อ๋อ อืม
วิธีการแบบไหนนะฮะแล้วก็เอาลงมาแล้วทำยังไงถึงได้มาเป็นน้ำตาลปึกน้ำตาลปี๊บให้ พวกเราได้นำมากินกันเนี่ยฮะ
อ่าช่วงนี้มันมีคนทำมันมันทำน้อยเพราะว่ามันจะเริ่มหมดฤดูกาลของน้ำตาลแหละแต่ยังมีคนทำ
โอ้โห
ถ้าอยากจะดูก็ยังมีคนทำเดี๋ยวจะพาไปดูได้
โอ้โหเกือบเกือบจะวายเลยไหมฮะเนี่ย
เกือบเกือบจะไหวแล้วเพราะว่ามันจะเข้าหน้าฝนแล้ว
แต่ยังได้อยู่นะ ครับผมงั้น พี่ชัยพาผมไปได้ไหมฮะเนี่ย
ได้ได้พาไปได้
ตอนนี้เลยนะ
ได้ตรงนี้เลยก็ได้ไป
ครับผมงั้นก็พี่นำหน้าเลยครับ
โอเคพาไปดูกัน
ครับครับไป ครับผมพี่เขียวพี่เขียวแล้วครับว้าวสวัสดีครับพี่
ครับครับ
ครับพี่ชื่อพี่เขียวใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าผมชื่อโตโต้นะครับ
ครับ
มาจากรายการพิสูจน์ทราบ นะครับอ่าคลิปที่แล้วผมได้ถ่ายเรื่องเกี่ยวกับการขึ้นต้นตาล
ครับ
ได้ให้ได้ให้ท่านผู้ชมดูไปแล้ว
อืม
ก็ก็ประทับใจดี
อืม
ครับแต่ยังขาดอยู่สักสองสามอย่างที่ทางทีมงานพิสูจน์ทราบผมอยากจะเรียนรู้แล้วก็ขอความรู้จากพี่เขียวให้อธิบาย
การการ
ให้คุณผู้ชมได้ได้ฟังครับผม
การทำตาล อ่าการทำตาลเดี๋ยวจะทำให้
ครับ <laughs> นะพี่พี่พร้อมนะครับ
พร้อม
ตอนนี้กำลังจะขึ้นตาลหรือหรือว่าไงฮะ
ขึ้นตาล
กำลังจะขึ้นตาล
ขึ้นตาลขึ้นไปทอดแล้วไปนวดด้วยไปทำตาล ทำลองไม้
ครับผม อ๋อเขาเรียกว่าคือจะขึ้นตาล
ครับ
จะขึ้นตาลเพื่อที่จะ เอากระบอกน้ำไปรองเอาน้ำตาล
เอาน้ำตาลลงมา
อ๋อ
เคี่ยว
ครับพี่แล้วแล้วมีอุปกรณ์อะไรบ้างฮะ
นี้ ตัวนี้เขาเรียกไม้ไม้คาบ
ไม้คาบนะ
อ่านี่ไม้คาบตัวผู้
ครับทรงมันจะแบนๆแล้วก็โค้งออกข้าง
แบนๆอ่าใช่
อ๋อนี่ไม้คาบตัวผู้
ครับ
นะครับผม
ยัง
ครับเดี๋ยวผมถือช่วยพี่
เรียกอันนี้คือว่าข้าวตัวเมีย
ครับจะเป็นแบบนี้นะครับนะฮะ
อ่า
ก็เป็นสองชิ้นเหมือนกัน
ครับเขากินเหมือนกัน
ครับ ครับตัว ตัวเมียกับ ตัวผู้
มันไม่เหมือนกันอันนี้มันอันนี้มันกลม
ไม่ไม่เหมือนกันอันนี้ตัวเมียอันนี้ตัวผู้
อ่า
อ่าคราวนี้เมื่อตาลมันมี ตัวเมียกับตัวผู้แล้วดูดูยังไงครับพี่
ตัวเมียมีตัวเมียเรียกเรียกกระโนดบ้านเราอะพูดง่ายไอ้เพชรบุรีเรียกกระโนดแต่ว่าแถวอื่นเรียกลูกตาล
ครับครับครับ ลูกตาล
อ่าโนดเต้าไว้เนี้ย
อันนั้นจะเป็นตัวเมีย
เป็นตัวเมีย
และตัวผู้เป็นลักษณะยังไงฮะ
ตัวผู้มันเป็นเรียกปีเหมือน
เป็นปี
เป็นปีเรียกว่ามันเรียกว่างวงเนี่ยอ่า
เป็นงวง งวงจะชัดเจนกว่า
อ่า
แต่ทั้งสองต้นเนี่ยตัวผู้ตัวเมียเนี่ยให้น้ำตาลได้ทั้งสองต้นเลย
ได้ทุกต้นเลย
อ่าฮะ
อ่า
ถ้าเป็นตัวผู้ก็ใช้ตัวนี้
ใช้ใช้ตัวนี้อันแบบนี้
ครับระยะเวลาในการ ทำเนี่ยอย่างอย่างหนีบเนี่ย เหมือนกับว่าจะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะตัดได้กี่วันฮะเนี่ยถ้าเป็นตัวผู้เนี่ย
อย่างตัวผู้เนี่ยเจ็ดวัน
เจ็ดวัน
อาทิตย์หนึ่งพูดง่ายๆเลย
อาทิตย์หนึ่งเลยนี่คือตัวผู้
อ่า ตัวผู้แล้วตัวเมียเนี่ยคือสี่วัน
ต้องหนีบ ต้องหนีบไว้นวดไว้เจ็ดวันเลยตัวผู้นะ
พอนวดแล้วผมก็ขึ้นมานวดมาอีก
อ๋อ
วันนี้วันนี้ขึ้นมานวดใช่ไหม
ครับ
แต่ก็เอาลงมาแล้วพุ่งขึ้นมานวดอีก
ไปนวดอีก
เจ็ดวัน
เจ็ดการนวดเจ็ดวัน
ครับ
ตัวเมียก็ใช้ตัวนี้
ตัวนี้
ก็
สี่วันกัน
ตัวเมียนี่สี่วัน
สี่วัน
นวดทุกวัน
ทุกวัน
ทุกวันของสี่วัน
พอครบสี่วันเนี่ยเราจะปาด แล้วก็บอกนี่ไปลอง
อ๋อครับครับครับอันนี้เจ็ดวัน
เจ็ดวัน
นวดทุกวัน
ทุกวัน
ตัวผู้
ฮะ
ตัวเมีย
สี่วัน
สี่วันนวดทุกวันเหมือนกัน
สี่วันเหมือนกัน
เราเรานวดตลอดเนี่ยก่อนที่เราจะขึ้นในในเดือนในสัปดาห์ต่างๆหรือว่านวดครั้งเดียว
เพราะว่าได้น้ำตาแล้วไม่ต้องนวดทีนี้เราเราขึ้นหลองเฉย
แสดงว่าฤดูกาลนั้นปีนั้นนี่เรานวดครั้งเดียว
ครั้งเดียว
โอเคเนี่ยครับผมพูดเพิ่งจะรู้เนี่ยครับ
อือ
พอที่ผ่านมากินอย่างเดียวครับพี่ <laughs> ขั้นตอนต่อไปก็อุปกรณ์พร้อม
องค์กรพอไป
อุปกรณ์พร้อมมีอะไรบ้างครับมีด
นี่มีตา
มีดก็ต้องมีฝักด้วย
มีฝักนี่
โอ้โอ้โห นี่จะไปฮะนี่เขาเรียกมีดปาดตาล
อ่า
โอ้โหดูการใช้งานมาก็ประสบการณ์ในสนามก็พอสมควรนะครับนี่เขาเรียกมีดอะไรพี่
มีดปาดตาล
มีดปาดตาลนะคมกริบเหลือประมาณนะครับคุณผู้ชมครับนะครับอย่าไปยุ่งกับลุงเขานะครับ <laughs> ก็มีผ้าขาวม้าคาดพุงเล็กน้อยครับ
อ่า เรียกผ้าคาด
ผ้าคาดเพื่อ
อ่าผ้าคาดว่าเรานี้
ครับผมเพื่อ เหน็บมีด
เน็บมีด
ลุงถนัดขวาใช่ไหมฮะ
ขวา
อ่ามาเป็นลุงเป็นมวยขวาด้วยนะครับดูให้ดีนะครับแล้วก็มีอะไรด้วยฮะ
เราก็ เนี่ยนี่เรียกกระบอก
กระบอกสำหรับเอาขึ้นไปรอง
ขึ้นไปลองน้ำตาลขึ้นมาลงมา
ฮะครับผม ก็หลังจากนี้ก็ คุณลุงพร้อมแล้วก็ จะขึ้นไปนวด
นวดให้ดู
นวดตาล
ทำสาธิตให้ดูทุกอย่าง
สาธิตให้ดูทุกอย่างที่
ติดน้ำตาลลงมา
พิสูจน์ทราบอยากจะรู้
อืม
อย่างตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียฮะ
ตัวผู้
ตัวผู้ก็ต้อง
เอาขาบ
โอ้โหเหมือน
อันแบนมานี่
ครับเหมือนไม้ตอนหำวัวเลยนะครับพี่ <laughs> นะครับก็เอาขึ้นไปพี่จะถือขึ้นไปเอง
อ่าเดี๋ยวเราใส่ดี นี่
น่าโอ้โหมีหูหิ้วด้วยนะครับมีหูหิ้ว
ใส่นี่
นี่ก็มีเช่นกันนะครับ
อ่าเหมือนกัน
อันนี้เป็นตัวผู้ใช่ไหมฮะ
ตัวผู้ตัวผู้นี่
แล้วก็พร้อมแล้วก็จะขึ้นเลย
อ่าเดี๋ยวเราทำไปดู
โอ้โห
ไปดู
ครับโทษครับพี่ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อายุ หกสิบ
หกสิบปีพอดี
หกหกหกสิบหกสิบเก้าเอ้ยห้าสิบเก้า
หกสิบเก้า ห้าสิบเก้าโอ้โหยังหนุ่มอยู่เลยมีเมียกี่คนครับเนี่ย
อืมเมียต้องพูดถึง
หลายคนนะ
เออเมียต้องพูดถึง
มีคนเดียว
มีคนเดียว
คนเดียว
ในใจ
ในใจ ถ้างั้นพร้อมแล้ว
พร้อม
ครับขั้นตอนแรกก็ พี่เขียวนะครับก็จะขึ้นไป นวดตาลให้คุณผู้ชมดูครับพี่พร้อมแล้ว
ได้
มองตาก่อน
ได้เลย
พร้อม
พร้อม
พร้อมแล้ว
ครับ
ลุยโอ้โหครับสุดยอดครับ ครับพี่เขียวหลังจากที่พี่เขียวขึ้นนวดตาลให้เราดูใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าหลังจากครบเจ็ดวันแล้วในการนวดถูกต้องไหมฮะพี่
ถูกต้อง
หลังจากนั้นแล้วจะมีวิธีการอะไรต่อฮะในในส่วนของตาลตัวผู้ใช่ไหม
เอาก็ พอเจ็ดวันแล้วเราต้องแช่
ต้องเอาไปแช่
แช่สองคืน
แช่สองคืนแล้วแช่ทำไงฮะ
เอาน้ำไปแช่
อ่ายังไงครับพี่อ่าสาธิตให้ผู้ชมดูหน่อยอ๋อนี่นี่นี่อะไรครับเนี่ย
นี่ก็นี่ก็บอกจะใส่จะใส่น้ำคือไปแช่เออ
อ๋อใส่น้ำอ๋อน้ำน้ำสะอาดนะนะ
เออ
อ่า ครับผม
คือไปแช่
ครับมีมีน้ำยังพี่ มีน้ำยัง
น้ำไหนก็อันไปแช่ได้
น้ำน้ำน้ำไหนก็ได้
ได้
ในในที่เราหาสะดวกใน
ได้
สระในใน
ในสระในนาได้ทั้งหมด
ในนาได้หมด
ได้หมด
นะนี่เป็นวิถี
พิธี
ครับอ่า ลอง น้ำนี้ใช้ได้ไหมฮะ
ได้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 
อ่าทำให้ดูหน่อยได้ไหมฮะ
ได้
ครับ โอ้ก็ นี่เป็นวิถีชีวิตนะครับนะฮะน้ำแห่งท้องทุ่งนะครับ เพราะว่าเราจะเอาตาลไปอะไรก็เราไม่ใช่ว่าเราไปใช้เลยเราไปกรองก่อนใช่ไหมฮะพี่
ใช่เนี่ยคืนนึงเรานั่งไปแช่เย็นที่โต๊ะเนี่ย
น้ำเยอะไหมฮะน้ำเยอะไหมฮะอย่างกระบอกนี้ประมาณหนึ่ง
เนี่ย
ประมาณหนึ่งส่วนสี่
อ่าดูสิ
ประมาณหนึ่งส่วนสี่
อ่านี่อยู่นี่
แล้วก็หลังจากตาลที่นวดเสร็จแล้ว ในส่วนของตาลตัวผู้
อาดูพู
ก็จะไปแช่
ขึ้นไปแช่
วิธีการแช่
อ่าแช่
ครับแช่เสร็จแช่นี้ใช้เวลากี่วันฮะ
สอง
สองวันสองคืน
อ่าวันสองคืนแล้วเราก็ขึ้นทอด
แช่เสร็จแล้วก็ขึ้นถอด
ขึ้นทอด
คราวนี้ขึ้นอ่าขึ้นไปถอดไอ้กระบอกตาลตัวผู้เนี่ยเททิ้ง
แล้วแล้ว ทอเทน้ำทิ้ง
เทน้ำอันนี้ทิ้งเพราะว่ามันเป็นเป็นการแช่เฉยๆเพราะเราไม่ได้เอาน้ำนี่มาใช้ด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีน้ำตาลบริสุทธิ์ออกมาอีกต่างหาก
ใช่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ อำลัง
อ๋อก็
เยี่ยมตาของมันเลยทีนี้แบบเนี้ย
ก็ตาลตัวผู้เนี่ยนวดเจ็ดวัน
เจ็ดวัน
แช่อีกสองวันก็รวมแล้วกรรมวิธีของตาลตัวผู้เนี่ย
สองวัน สิบวันแล้วพูดง่าย
เก้าวันสิบวันแล้วนะ
เออสิบวันถึงจะได้
สิบวันถึงจะ
ได้นำมา
ถึงจะรองได้
ลองได้
อันนี้คือตัวผู้
ตัวผู้
โอ้โหไม่ไม่ง่ายเลยนะพี่นะ
คือตัวเมียแค่สี่วันห้าวันได้ลองไง
ตัวเมียนี่ก็สี่สี่วันห้าวันก็รอง
ได้ มัน
ก็ก็รองได้เลย
ได้เลย
ตัวเมียไม่ต้องไม่ต้องแช่
ไม่ต้องแช่เลยพอเรานวดนวดแล้วก็
นะฮะคุณผู้ชมครับถ้าเราไม่มาพบพี่เขียวนะฮะถ้าพี่ชัยไม่พามาเนี่ย เราไม่รู้นะครับว่าการ
อันนำนำมันผมหลง
ครับการทำตาลรองตาลขึ้นตาลเนี่ยมันยากขนาดไหน
อันนี้อันนี้เททิ้งอัน
นะฮะส่วนมากคุณผู้ชมก็จะเข้าใจว่าขึ้นไปตัดตัดแล้วก็ได้ใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วมันมี
อ่าได้
ตาลตัวผู้ตัวเมียและวิธีการก็แตกต่างกันยากกว่ากันด้วยโดยเฉพาะตัวผู้
เป็นผู้ตรงเนี้ย แตกต่าง อ่า
ใช่ไหมฮะ
ใช่
หลังจากนี้ก็ตัวผู้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอรอไปรอง
เสร็จแล้ว เราไปลอง
ใช่ไหมฮะพี่
อ่าเราไปลอง
แล้วต่อไปก็เราก็จะไปดูการนวดตาลตัวเมีย
ตรงเนี้ย
อ่า
ได้
ครับผมเหนื่อยอีกรอบแล้วพี่
เดี๋ยวไม่มีปัญหาตรงนั้นเออ
ไม่มีปัญหาครับอายุแค่ ห้าสิบเก้ายังแจ๋ว
หัดเก่า
ยังแจ๋วอยู่ครับยัง หลังจากเรา นวดตาลตัวเมียเสร็จ
เสร็จ
ขึ้นต้นตาลตัวเมียเพื่อไปรองเอาน้ำตาล
ลงตาลงมา
ทางนั้นก็พร้อมแล้ว
ลูกวันนี้แล้วแต่ว่า
อ้าว ลุย
ลุย ครับพี่เขียวครับหลังจากเรารองตาลเสร็จใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช้เวลาประมาณกี่คืนครับ
คืนเดียว
คืนเดียวเท่านั้น
คืนเดียวเท่านั้นแล้วก็ตอน
ครับหลังจากครับ
ตอนเช้าก็คือไปเอาน้ำตาลลงมา
ตอนเช้าเราก็ขึ้นไปเอาน้ำตาลลงลงมา
ลงมาเคี่ยว
เรียกว่าลงตาล
ลงตา
ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นตาลตัวผู้ตัวเมียเนี่ยเอาลงเหมือนกันหมด
เหมือนกันหมดทั้งหมด
ครับผม ตัวนี้เป็นตัวผู้
ตัวผู้
ครับผมก็ ตอนนี้ก็จะเป็นวิธีการลงแล้ว
สลง
พี่เขียวพร้อมอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วลงตาลนั่นลุย
ลุย
ครับพี่เขียวพี่เท่งตอนนี้เราก็ลงตาลมาเรียบร้อยแล้วครับไม่ว่าตัวผู้ตัวเมียก็รสชาติเหมือนกัน
เหมือนกัน
ครับต้นนี้เราได้สองกระบอก
อ่าสมบอก
โอ้กระบอกใหญ่เลยครับเนี่ย
อ่า
เกือบเต็มเลยเนี่ยน่าจะ
อ่าลองกินลองกินอันนี้เด้อ
ลองกินอันนี้ดู
อ่า
การทำตาลไม่ได้ไม่
อ่า
อ๋อครับเกือบเกือบเต็มแล้วไม่ไม่ไม่ง่ายนะครับก็
ไม่ได้ทำง่ายๆนะ มีหลายตอน
อยากให้คุณผู้ชมดูนะครับ ภายในกระบอกตาลนะครับภายในกระบอกตาล นะในกระบอกตาลที่ลงมาใหม่ๆนะฮะก็จะมีแมลงที่ชอบน้ำหวานบ้างเล็กน้อยนะพวกตระกูลผึ้ง
ใช่ครับ ผึ้งพวกตอ
พวกต่ออะไรพวกนี้
พวกแตนพวกนี้
ครับ
เยอะแต่ไม่มันมีหน้านี่หน้าเดียว
ครับถามพี่ครับ
พอเพราะว่าพอหน้าแรกมันมันก็จะมีแล้ว
ครับก็มีแต่หน้านี้ก็จะมีอุปสรรคในเรื่องของต่อพวกแมลงผึ้งอะไรเล็กน้อย
นี่ อ่ามีเล็กน้อย
ถ้าถ้าเราไปเจอข้างบนนะพี่ทำไงฮะถ้าเจอพวกนี้
อ่ะก็ปล่อยก็ปล่อยไปตอมน้ำตาก็เรื่องเขาไม่เกี่ยวกับเราเลย
นะ โอเคโอเคก็ไปปล่อยไป
อ่าปล่อยไปแล้วก็ลองตาแล้วก็ลงมา
โอเคนั่นคืออุปสรรคเล็กน้อยตอนนี้ผมก็จะชิมกระบอกนี้
เอาได้เลย
ครับผม อ่านะครับอ่าผมก็จะชิมนะฮะน้ำตาลสดสดร้อยเปอร์เซ็นต์ของพี่เขียวอย่างแท้จริงกระบอกนี้ครับ
เป็นไงหวานไหม
สดชื่นมากเลย เหมือนได้นั่งดื่มบนยอดตาลเลยครับคุณผู้ชมสุดยอด อ้าวพี่ชนหน่อยไหมอ้าวชนหน่อยครับไม่ใช่เหล้านะครับน้ำตาล
ชนก็บอก น้ำตาลโตนดไทย
อ่า
ครับ
จะได้โกอินเตอร์บ้าง
เอาเลยชิมเลย
หาคนทำก็น้อยเลยไม่ไม่มีคนจะทำแล้ว
นะครับหลังจากนี้ เราก็จะเป็น ไปติดตามวิธีการต่อไปก็คือการ
อ่าน้ำเอาน้ำตาลไปเคี่ยว
เอาน้ำตาลไปเคี่ยว
อ่า
เราไปขั้นตอนการเคี่ยวน้ำตาลกันเลยครับไปพี่
ได้เลย
ครับผม ครับพี่เขียวครับหลังจากเรากรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะได้พวกนี้พวกแมลงพวก
แรงออกพยอมออก
ไม้พยอมซึ่งกันบูดใช่ไหมฮะแมลงพวกต่อพวกผึ้งอะไรพวกนี้
ใช่ ครับ
เราก็จะผมก็สังเกตเห็น เตาทั้งหมดเนี่ยเห็นเป็นสามกระทะ
ใส่กระทะ
ครับพี่อยากให้พี่เขียวอธิบาย กระทะแรกเนี่ย คือคือยังไงครับกระทะแรกกระทะที่สองที่สามคืออะไรครับกระทะแรกทำไมต้องมาทำอย่างนี้
คือเราอุ่นไปก่อน
ครับ
อุ่นให้งวดเรื่อยๆไปแล้วเราก็ตักมาใส่ทะนี้
ครับ ครับผมอ่าฮะ
อุ่นให้งวดแล้วก็
อุ่นอุ่นนี่ใช้เวลานานไหมนะครับหรือว่าอุ่นไปเรื่อย
อุ่นไปเรื่อยๆไม่ไปจำกัดเวลาจนกระทะหน้าเนี่ยปุดปับ
อุ่นไปเรื่อยอันนี้ไม่ไม่จำกัดเวลา แล้วแล้วมากระทะที่สอง
เหมือนกันลุงนี่
ครับกระทะที่สองนี่นี่ความร้อนจะเยอะกว่าไหมฮะ
เยอะเยอะกว่าเยอะมันเท่าเท่ากันเนี่ย
ความร้อนจะเป็นเป็นขนาด ขนาดขนาดกลางคือจะเท่ากันเลย
เท่ากันทั้งลูก
ความร้อนเท่ากันเลย
ครับ
อันนี้อันนี้ warm
อันนี้ความอุ่นเรื่อยๆไปก่อน
อุ่นๆ แต่ความร้อนสองกระทะนี่เท่ากันเลย
เท่ากัน
แต่ แล้วที่จะทำให้มันเป็นน้ำตาลปึกหรือน้ำตาลปี๊บเนี่ยจะอยู่ที่กระทะนี้
ท่านี้
ครับซึ่ง
ดูดูตรงกระทะนี้มันเดี๋ยวเดี๋ยวจะมารวมด้วยกระทะเดียวเราตักกันลงมาใส่นี่ต่อ
ครับ ครับ ครับผมครับครับเข้าใจครับ
อ่า แล้วพอจุ่มเสร็จปั๊บเอาทาลงมาตั้งนี่ใช่ไหมแต่ก็ตั้งตรงนี้มาใส่นี่
ครับ ครับตักนี่มาใส่นี่
อุ่น อ่า
ก็พี่เขียวบอกก็ประมาณห้าห้ากระป๋องนี้
ครับ
ห้ากระป๋องนี้ลงไปในนั้น
ครับ
ในนั้นประมาณห้ากระป๋อง
หาฟอง
ก็จะได้น้ำตาลปึกหรือน้ำตาลปี๊บ
อ่า
ห้ากิโลกรัม
หากิโลกรัม
ขอโทษนะการก็ไว้ที่ ว่ากระทะนี่ใช้สีไฟนะฮะไฟที่สี่ ครับทุกขั้นตอนนะครับตั้งแต่ขั้นตอนแรกการนวดตาลนะฮะแช่ตาลนะครับแล้วก็การ ขึ้นตาล ลงตาลจนมาเป็นน้ำตาลสดให้ผมน้ำตาลสดให้ผมได้ชิม
อ่า
แล้วก็กระทั่งมาถึง โรงงานเคี่ยวตาลตรงนี้
ใช่
นะฮะไม่ไม่ง่ายเลยนะครับทางทีมงาน ก็ต้องขอขอบคุณ ทาง พี่เขียว
ครับ
นะครับแล้วก็ พี่ไข่นะครับพี่ไข่แล้วก็น้อง
ครับ พึ่ง
พึ่งแล้วก็พี่ชัยที่ ให้ ความสะดวกนะครับของพวกเราให้มาทำได้ทำถ่ายทำนะครับ ก็ถ้าเผื่อว่าคุณผู้ชมท่านใดสนใจที่อยากจะได้ ตาลไปไว้ปรุงอาหารไว้รับประทานก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ของพี่เขียวเบอร์อะไรครับพี่
ได้ได้ศูนย์แปดหก
ครับ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
ครับ
สี่แปดเก้า
ครับแล้วก็เบอร์พี่
ศูนย์แปด หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสองแปดหกสี่
ครับผมทางรายการพิสูจน์ทราบ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรายการพิสูจน์ทราบขอบคุณครับ
ครับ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  ครับ